ประเภทละห่อข้าวต้ม
มันนี่หยังล่ะจะห่อใหญ่ห่อมีแท้
อืมป่านนี้แหละยาย
เดี๋ยวก็น่าเบ้า
ห่อข้าวต้มมัดจ้า
เอาเฮ็ดไอ้นั่นเอาเฮ็ดเขา
อ๋อ
ต้องออก
เฮ็ดขนมห่องอกห่อบักใหญ่
โอ้
ใส่ล่ะเอามาเบิ่งกันนะคือห่อใหญ่ อันนี้ห่อนี้พิเศษ
ห่อบักใหญ่
<laughs> อันนี้ห่อพิเศษจ้ะ ข้าวต้มมัดปลาเพ็ญ อันนี้ห่อพิเศษเฮ็ดข้าวข้าวข้าวต้มหัวงอกเนาะแม่นบ่ยาย
อืม
ใส่กล้วยนำอยู่บ่
ใส่
ใส่กล้วยคือกัน
กล้วยก็ใหญ่
กล้วยก็ใหญ่ข้าวก็ใหญ่ คุณปายนั่งเบิ่งพุ่น
อันเห็น
<laughs> มื้อเดียวบ่ได้ไปอั่นไปทำงานบ่มื้อนี้หรือมาแล้ว
อันอันมันได้เฮ็ดปวกลงมันเฮาแล้วเลยพากันลิ้วไป
อืม
ราคามันมีว่าซั่น
ลงมันเฮานี่หลายเติบว่ะ
อืม หือ
ได้หลายเติบ
เขาเจ้าได้หลายอยู่
เพิ่นไปเก็บเห็ดปวกจ้าว่าเลี้ยงไปเก็บ
มันได้หลายอยู่แหละ
อยู่เจ้าบ่ได้หลาย
เห็ดปวก
บ่แล้ว
ว่าเลี้ยงไปเก็บเห็ดปวก
ไปแพ้แล้วเขาดงมันเฮามื้อเช้านี้
เพิ่นได้ติ
หมู่หนึ่ง
บรรยากาศดีๆเอาบรรยากาศห่อข้าวต้มมาให้เบิ่ง
มันได้หมู่หนึ่งมันหมู่ใหญ่เครื่องกระตา
ฮะ
เครื่องกระทางน่ะ
อันใดกับหมู่ใหญ่ติยาย
อืม
มาเลี้ยงเห็ดปวกค่ะ เทิงเทิงไปเก็บเห็ดเทิงสิห่อข้าวต้ม อันนี้เห็ดเผาะเราไปเก็บมา <laughs> เห็นบ่จ้าอันนี้ป้าเราไปเก็บเห็ดเผาะมา
เป้าหลาย เป้าหัวคิดหัวส่วงว่าไปข้าวเดียวเอาเข่าใส่หม้อไว้
จังว่าท่านที่เขาก็
ได้บ่หลายได้บ่หลายจ้านะเห็นบ่
เอาเช้านี่ไปนั่นไปเอานั่นในต้นวันตุโม
แต่ว่าเราก็อยากไป เห็ดเผาะ
ไปบ่ดีดอก
เห็ดเผาะ
เอาไปผู้ไปก็ไป ไปบ้านใส่น้องห่างบ่กัน
แล้วไป
ไปบ้านปุ๋ย
น้องขาม
รับจ้างตัว
ไปน้องขาม
เราไปวานปุ๋ย
ไปบ้านปุ๋ย
จ้าง
น้องห่างเขาบ่มี
บ่เกิดบ่
บรรยากาศห่อข้าวต้มจ้า
เอาไปเฮ็ดใหม่แล้วฝนมา
อืม
ที่แรกก็ล้อมแหลมอยู่เดี๋ยวไปเฮ็ดใหม่
ผู้ใดมีกะมี
นี่ก็บ่มีข้าวให้ปล่อยไว้
ขึ้นขึ้นไม้บ่บาดบ่
คันผู้ใดมีกล้าเอิ้นแหน่เด้อ
ซื่อๆบ่มีหม้องสิลงว่าหญ้า
เฮ็ดใหม่แล้วล้อมแหลมล่ะ
สิได้หากล้าไปดำจักมื้ออยู่
หญ้ามาดองมาแดงโอ้ยเข้า
เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะบรรยากาศห่อข้าวต้มบรรยากาศบ้านๆ
นี่จ้าข้าวต้มใหญ่ค่ะข้าวต้มใหญ่
พุ่นน่ะค่ะ เบิ่งแต่ผู้ห่อก็พอใหญ่หรือบ่ใหญ่ <laughs>
อืม
พุ่นน่ะ
ต้มใหญ่จ้า ต้มมัดใหญ่หางยาวนะแม่คุณ
เฮ็ดข้าวต้มมัดเฮ็ดข้าวต้มเฮ็ดขนมชั้นเนาะ เฮ็ดขนมชั้นพร้อมขนมชั้นเดี๋ยวป้าเลาก็สิเฮ็ดอันนี้ห่อแล้วจ้า ห่อแล้ว ห่องามงามห่อคือเลาบ่เป็นเด้จ้ายายบุญก็ได้เนาะเราหัดห่อนำเลาอยู่ก็ห่อบ่ได้คือเลา แต่ก็งามโพดค่ะก็เลยบ่อยากห่อ <laughs> มันงามโพดห่อกินเจ้าของได้อยู่คันห่อให้ไปฝากหมู่เพิ่นก็โอ๊ยบ่บ่ได้จ้าแต่ก็แซ่บอยู่เนาะค่ะเนาะ พอได้อยู่จ้า บ่ป้าเลาเฮ็ดงามงามมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณในการรับชมนะคะ